ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด รนหาที่ในนิยายเสียงเรื่องผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ ผ่านไปอีกหนึ่งเดือน หอม ไปบ่อนกับตินเถอะนะ ลุกอาบน้ำแต่งตัวได้แล้ว ไม่อะหอมไม่อยากไป หญิงสาวเอ่ยงัวเงีย พร้อมกับนอนอยู่บนเตียง หอมรู้สึกไม่ค่อยสบาย ไม่อยากทำอะไรเลย รู้สึกเพลีย บางครั้งก็หน้ามืด หอมอยากนอนอยู่กับบ้านมากกว่า ไม่สบายหรือเปล่า นิโคตินเอ่ยถาม พร้อมกับใช้มืออังที่หน้าผากของเธอด้วยความห่วงใย แต่เธอกลับมองชายหนุ่มด้วยแววตาที่เฉยชา ก่อนที่จะมองผ่านไป เธอไม่สนใจที่จะมองหน้าเขาด้วยซ้ำ เปล่า นายจะไปไหนก็ไปเถอะ หอมจะนอน ตัวก็ไม่ร้อนนี่ แล้วปวดเนื้อปวดตัวบ้างหรือเปล่า ไหนดูซิ จะให้ตินนวดให้ไหม ไม่นวด นายจะไปไหนก็ไป รำคาญ เธอเอ่ยออกมาอย่างหงุดหงิด นิโคตินถึงกับชะงักมือค้าง ก่อนจะปรับสีหน้าเรียบๆ รำคาญ รำคาญตินมากใช่ไหม ก็ขอให้รำคาญและเย็นชาอย่างนี้ให้มันตลอดไปเถอะนะ ต่อไปนี้ตินจะเลวให้สาสมกับหัวใจของหอม นิโคตินเอ่ยขึ้น พร้อมกับเดินออกมาจากห้อง แล้วขับรถมุ่งหน้าไปยังบ่อนของเขาทันที ที่บ่อนของนิโคติน ของพร้อมหรือยัง นิโคตินเอ่ยถามลูกน้องสองคนที่ยืนอยู่ข้างๆ เขาหวนกลับมาทำธุรกิจมืดอีกครั้ง ทั้งๆที่เขาหยุดไปนานแล้ว เพราะคำขอร้องของน้ำหอมในตอนนั้น พร้อมครับ มาตินเอ่ยขึ้น ดีมาก นิโคตินเอ่ย พร้อมกับยกยิ้มมุมปาก สักพักก็มีชายอีกสามคนเดินเข้ามา พร้อมกับกระเป๋าใบหนึ่ง ชายลูกครึ่งเปิดกระเป๋าที่มีเงินสดจำนวนมาก ของอยู่ไหน ชายลูกครึ่งเอ่ยถามนิโคติน ไปเอามาสิ พาเลต ครับนาย พาเลตเดินเข้าไปหยิบกระเป๋าใบหนึ่งออกมา พร้อมกับเปิดออก ข้างในมีถุงใส่แป้งเต็มไปหมด ที่จริงแล้ว นิโคตินไม่จำเป็นต้องทำเรื่องแบบนี้ก็ได้ เพราะเงินทองของเขามีมากมาย ใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมด แต่ที่เขาทำแบบนี้ เพราะเขาต้องการจะทำทุกอย่าง ขัดกับคำขอของน้ำหอม ในเมื่อเขาทำดีที่สุดแล้ว เธอก็ยังไม่เห็นคุณค่า ต่อแต่นี้ไป เขาก็จะเลวให้มันสุดไปเลย ดีมาก ชายลูกครึ่ง ยื่นกระเป๋าเงินสดให้ ส่วนกระเป๋าแป้ง พาเลตก็ส่งให้กับชายผู้นั้น โอกาสหน้าหวังว่าเราคงได้ร่วมงานกันอีก ยินดีครับ นิโคติน เอ่ยกับชายลูกครึ่งคนนั้น สักพัก ชายลูกครึ่งทั้งหมดก็เดินจากไป เงินที่ได้มาคราวนี้มีจำนวนมากมายมหาศาล เงินทองถึงจะมากมาย เขาเองก็ไม่เคยต้องการมัน เพราะสิ่งที่เขาต้องการก็คือหัวใจและความรักจากน้ำหอม ซึ่งเขาไม่เคยที่จะได้รับมัน เสียงเหยียบขวดน้ำดังขึ้น ทำให้นิโคตินกับลูกน้องหันไปมองที่รสรินเป็นตาเดียวกัน เชี่ยเอ้ยซวยแล้ว รสรินอุทานออกมาเบาๆ ก่อนที่จะมองไปที่นิโคติน พร้อมกับวิ่งออกไป เฮ้ย เด็กของไอ้นิโคลัส จับมันมาให้ได้ แยกกันไป นิโคตินตะโกนสั่งลูกน้อง ก่อนที่เขาจะวิ่งไปอีกทาง รสรินวิ่งลัดล้อไปตามทาง เพื่อจะหาทางออกจากบ่อนของนิโคติน ถ้ารอดออกไปได้ เธอคงต้องลาออกจากอาชีพนักข่าว สองครั้งแล้วที่มีเหตุการณ์แบบนี้ และในตอนนี้เธอกำลังตกอยู่ในอันตราย จะไปไหน ร่างของโรสลินถูกกระชากแรงๆ ก่อนจะถูกเหวี่ยงไปชนกับกำแพง โรสลินกรีดร้องออกมาอย่างตกใจ ร่างเธอที่โดนเหวี่ยงไปชนกำแพง จนรู้สึกจุก เจ็บหน่วงไปหมดทั้งแผ่นหลัง นิโคตินหัวเราะผ่านลำคอเบาๆ พร้อมกับย่างสามขุมเข้ามาหาเธอ โรสลินตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ในหัวของเธอตอนนี้คิดถึงแต่นิโคลัสขึ้นมาทันที นิโคตินใช้มือบีบคางของโรสลินอย่างแรง จนเธอรู้สึกเจ็บ ร่างกายของเธอมันสั่นเทาขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เด็กของนิโคลัส ฉันเองก็อยากจะรู้ว่าเธอจะเด็ดมากสักแค่ไหน พี่ชายของฉันถึงได้หวงเธอจัง นิโคตินแสยะยิ้มร้ายกาจ ช่วยด้วย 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 โรสลินกรีดร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อนิโคตินกระชากตัวของเธออย่างแรง แม้เธอจะขืนตัวเอาไว้ พร้อมกับดีดดิ้น นิโคตินก็ไม่สะทกสะท้าน ร้องให้ตายก็ไม่มีใครมาช่วยเธอหรอก เธอลืมไปแล้วเหรอว่าที่นี่เป็นถิ่นของใคร นิโคตินหัวเราะร่าก่อนที่จะลากเธอเข้าไปในห้อง พร้อมกับปิดประตู โรสลินกรีดร้องออกมาทันที เมื่อนิโคตินเหวี่ยงร่างเธอลงบนเตียง ก่อนจะตามขึ้นมาคร่อม พร้อมกับนั่งทับตัวเธอเอาไว้ ปล่อย ปล่อยฉันนะ นายไม่มีสิทธิ์ที่จะทำกับฉันแบบนี้ โรสลินรัวกำปั้นเล็กๆของเธอ ทุบที่อกแกร่งของนิโคติน เขาจับมือเธอเอาไว้ จากนั้นก็กางแขนออก พร้อมกับกดลงบนเตียง นิโคตินแสยะยิ้มร้ายกาจ ไม่รู้ว่าพี่ชายของเขาปล่อยผู้หญิงคนนี้มาได้ยังไง ใบหน้าสวยงาม ดวงตากลมโต จมูกรั้น บ่งบอกถึงนิสัยดื้อรั้นของเจ้าหล่อน และเขาก็ชอบทุกอย่างที่เป็นของนิโคลัสด้วยสิ อย่า อย่าทำอะไรฉันนะ เหตุการณ์ในตอนนี้มันคล้ายกับเหตุการณ์ในครั้งนั้น นิโคลัสเคยทำแบบนี้กับเธอ สวยดีนี่ มิน่าล่ะ พี่ของฉันถึงได้หวงนักหวงหนา มาเป็นเด็กของฉันดีไหม นิโคตินมองร่างที่กำลังดีดดิ้นให้พ้นจากพันธนาการของเขา พร้อมกับมองไปที่เนินอกอวบขาวเนียน ที่กระดุมเสื้อเชิ้ตมันขาดจนเผยให้เห็นอกอวบของเธอ ไม่มีทาง ฉันไม่มีวันยอมคนเลวๆแบบนาย โรสลินเอ่ยออกมา พร้อมกับปล่อยน้ำตาให้ไหลรินอาบแก้ม นาทีนี้เธอกลับคิดถึงนิโคลัสเหลือเกิน เขาพยายามคอยห้ามเธอ แต่เธอดื้อรั้นที่จะทำงานนี้เอง ฉันไม่เชื่อหรอกนะ ว่าพี่ของฉันจะได้เธอมาแบบยินยอม มันเองก็คงบังคับเธอไม่ต่างจากฉันตอนนี้หรอก นิโคตินเอ่ยเสียงเข้ม แต่เขาก็ยังดีกว่านาย โรสลินปล่อยโฮออกมาอย่างสุดกลั้น ถ้าเธอถูกคนสารเลวย่ำยี เธอคงไม่อาจจะมีชีวิตต่อไปได้อีกแล้ว ถ้ามันเด็ดจริงๆ เมียคนก่อนของมันคงไม่ยินยอมมากับฉันหรอก ทั้งทั้งที่จะแต่งงานกันอยู่แล้ว โรสลินมองหน้าชายตรงหน้าทั้งน้ำตา เขา เขาคือชายที่เป็นชู้กับเมียของนิโคลัส เขาเป็นน้องชายที่สารเลวมากจริงๆ ลองดูไหมล่ะ ว่าฉันจะเด็ดสู้พี่ชายฉันได้ไหม ไอ้ชั่ว โรสลินสะอื้นร่ำไห้ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เก็บปากดีปากเก่งของเธอเอาไว้คลางเถอะนะ ถ้านิโคลัสรู้ว่าแกทำแบบนี้กับฉัน แก แกต้องตายแน่นอน คำขู่ของเธอมันไม่เป็นผลกับฉันหรอกนะ เพราะฉันรู้จักพี่ของฉันดี พี่ของฉันไม่กล้าทำอะไรฉันทั้งนั้นละ นิโคตินสยะยิ้มร้ายกาจออกมา ไอ้คนสารเลว ไอ้ชั่ว โรสลินดีดดิ้นเมื่อนิโคตินกระชากเสื้อของเธอจนขาด จนเผยให้เห็นอกอวบกับหน้าท้องแบนราบ นิโคตินมองร่างของโรสลิน พร้อมกับยกยิ้มที่มุมปากอย่างพอใจ ถึงเขาจะรักน้ำหอมมากมายแค่ไหน แต่ถ้าได้ลองผู้หญิงของพี่ชาย เพื่อหยามหน้าผู้เป็นพี่ เขาก็พอใจ การที่ได้เห็นนิโคลัสเจ็บปวด มันเป็นอะไรที่เขามีความสุขมากๆ ไอ้คนเลว มือเล็กๆ รัวทุบที่อกแกร่งของนิโคติน เมื่อเป็นอิสระ แต่นิโคตินไม่สน เขารวบมือทั้งสองข้างของเธอ แล้วมัดไว้กับหัวเตียง โรสลินมองนิโคตินด้วยความคับแค้นใจ น้ำตาของเธอไหลรินออกมาไม่ขาดสาย เธอสวยมากรู้ไหม ฉันชอบ นิโคตินเอ่ย พร้อมกับก้มลงงับที่ยอดปทุมฐานสีชมพูของเธอ โรสลินพยายามดีดดิ้น รังเกียจ สัมผัสของชายตรงหน้าเหลือเกิน ไอสารเลว นิโคติน หัวเราะผ่านลำคอเบาๆ เขาไม่สนใจหรอกว่าคนตรงหน้าของเขาจะรู้สึกยังไง ขอเพียงเขาได้ร่างกายของเธอเพื่อหยามหน้าพี่ชาย เขาก็พอใจสุดๆแล้ว นิโคลัส ไนโค นายอยู่ไหน ได้โปรด ได้โปรดมาช่วยฉันที เธอร่ำไห้ออกมาอย่างหนัก ไอ้นิโคลัส มันไม่เคยมาเหยียบที่ถิ่นของฉัน เตรียมตัวเป็นนางบำเรอของฉันได้เลย นิโคตินลุกออกจากตัวเธอ พร้อมกับมองอกอวบขาวเนียน ที่เขาชิมรสหวานจากยอดปทุมฐานของหญิงสาว ยอมรับว่าติดใจ ไอ้คนเลว ฉันก็ไม่เคยบอกใครว่าฉันเป็นคนดี ไอ้ชั่ว ฉันขอสาปแช่งให้แก อย่าได้มีความสุขไปตลอดชีวิต ขอให้แกทุกข์กว่าฉันเป็นร้อยเท่า โรสลินดีดดิ้น เมื่อนิโคตินดึงกางเกงของหญิงสาวออกมาจนสุดปลายขา พร้อมกับแพนตี้ตัวจิ๋ว ความหวังที่จะรอดพ้นจากมือของคนสารเลว เหลือน้อยลงทุกที ก่อนที่ฉันจะทุกข์ ฉันขอมีความสุขกับเรือนร่างของเธอก่อนแล้วกัน นิโคตินมองร่างเปลือยเปล่าขาวเนียนของเธอ จากนั้นก็ถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกอย่างช้าๆ แก่นกายขนาดใหญ่ผาดชูชันพร้อมรบ ยิ่งได้เห็นร่างขาวเนียนของโรสลิน อารมณ์หืดกระหายของเขายิ่งลุกโชน ไนโคนายอยู่ไหน ได้โปรด ได้โปรดมาช่วยรถที ร่างบางสั่นสะท้านร่ำไห้ เธอรังเกียจ รังเกียจผู้ชายที่กำลังย่ำยีเธอเหลือเกิน ถ้าเขาย่ำยีเธอวันนี้ เธอก็ไม่ขออยู่เป็นคนอีกต่อไปแล้ว ร้องหามันสิ ร้องหามันซะให้พอ เพราะต่อจากนี้ไป เธอจะเปลี่ยนมาเป็นเสียงครวญครางแทน นิโคตินเอ่ยออกมา ก่อนจะก้มลง ซ้ำรอยตามตัวโรสลิน ถึงแม้ว่าเธอจะดีดดิ้นอย่างรังเกียจเท่าไร เขาก็ไม่สนใจ ไอ้ชั่ว ไอ้สารเลว โรสลินสบถด่าคำหยาบคายใส่นิโคติน เขายกขาเธอเป็นรูปตัวเอ็ม โรสลินพยายามหุบขาแล้ว แต่ก็สู้แรงของเขาไม่ได้เลย นิโคตินรูดแก่นกายขนาดใหญ่ สองถึงสาม ครั้ง ก่อนที่จะเอาไปถูที่ช่องทางรักของโรสลิน ความหวังที่จะรอดพ้นของโรสลินเหลือน้อยลงเต็มที เธอหลับตาลง ก่อนที่จะกรีดร้องออกมาสุดเสียง เสียงถีบประตูเข้ามา ดังสนั่นหวั่นไหว นิโคตินหันไปมองผู้มาเยือนใหม่ที่ปรีเข้าหาเขาอย่างรวดเร็ว โดยที่เขายังไม่ทันตั้งตัว อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับคนของฉัน นิโคลัสพุ่งเข้ามาถีบน้องชายจนตกลงไปข้างเตียง เขาเอาผ้าห่มคลุมร่างให้โรสลิน จากนั้นก็ปรีเข้าไปหาร่างที่กำลังหยันกายลุกขึ้น โรสลินร้องไห้ออกมาอย่างขวัญเสีย อีธานตามเข้ามา ส่วนอีวานจัดการกับลูกน้องคนอื่นๆอยู่ด้านนอก อีธานตรงเข้าไปกระทืบนิโคตินทันที นายครับ นายไปช่วยคุณรถเถอะครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง อีธานเอ่ยกับนิโคลัส ตอนนี้อารมณ์ของเขาเดือดถึงขีดสุดแล้ว นิโคลัสกระชากร่างเปลือยเปล่าของน้องชายออกมา ก่อนที่จะกระชากหัวให้เงยหน้าขึ้น พร้อมกับจ่อมัจจุราชไปที่หัวของน้องชาย ฉันเคยบอกแกแล้วใช่ไหมว่า อย่าให้ฉันร้าย นิโคลัสกดมัจจุราชใส่หัวของน้องชายอย่างแรง และตอนนี้เขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ยิ่งได้เห็นการกระทำของนิโคตินที่ทำกับโรสริน เขายิ่งโกรธแค้นเคือง เอาสิ ถ้าอยากยิงก็เอาเลย นิโคตินเอ่ยออกมาอย่างท้าทาย เขาไม่รู้สึกกลัวเลยสักนิด อีธานมองทั้งสองคนรู้สึกหนักใจขึ้นมาทันที นายใหญ่กับนายน้อยกำลังจะเข่นฆ่ากัน ถึงเขาจะไม่ชอบนิโคติน แต่เขาก็ไม่อยากให้พี่น้องต้องมาฟาดฟันกันอยู่ดี ฉันถามแกจริงๆ นรกไม่เคยกระซิบบอกแกหรืออย่างไร ว่าอย่ามายุ่งกับคนของฉัน นิโคลัสเอ่ยเสียงเหี้ยมเกรียม แต่นิโคตินหาได้สนใจไม่ ยิงเลยสิ กล้าไหมล่ะ นาย นายครับ อีธานพยายามร้องเตือนสติ แกอย่าคิดนะว่าแม่ขอแล้วฉันจะไม่กล้า นิโคลัสเอ่ยเสียงเหี้ยม พร้อมกับผลักนิโคตินจนล้ม นิโคตินร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เมื่อนิโคลัสฝังกระสุนมัจจุราชลงบนขาของเขาทั้งสองข้าง สร้างความเจ็บปวดให้กับเขามากมายเหลือเกิน นายครับ พอแล้วครับ ที่เหลือผมจัดการเอง อีธานรีบวิ่งเข้ามาแย่งมัจจุราชออกจากมือของนิโคลัส อารมณ์แบบนี้ของนิโคลัสคือเขาโกรธและเขาเอาจริง นิโคตินร้องออกมาอีกครั้งด้วยความเจ็บปวด เมื่อนิโคลัสใช้เท้าเหยียบตรงแผลที่โดนยิงพร้อมกับขยี้แรงๆ ถ้าแกยังไม่เลิกยุ่งกับคนของฉัน ฉันจะจัดการแกอย่างหนักเลย ไอ้นิโคติน จำเอาไว้ นิโคลัสกระชากผมของเขาอย่างแรง นาย นายครับ นายไปดูคุณรถเถอะครับ อีวานเอ่ยขึ้น นิโคลัสคลายมือที่กระชากผมของนิโคตินออก จากนั้นก็เดินไปแกะเชือกที่มัดแขนของโรสรินออก หญิงสาวโผล่เข้ากอดนิโคลัสทันที โรสรินร้องไห้ออกมาอย่างหนัก ตัวของเธอสั่นเพราะแรงสะอื้น ยิ่งเห็นร่องรอยที่นิโคตินทำเอาไว้กับเธอ เขาก็ยิ่งโมโห กลับบ้านของเรา กลับบ้านของเราเถอะนะ ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง นิโคลัสเอ่ยพร้อมกับปาดน้ำตาที่แก้มให้กับเธอ เขารู้สึกเจ็บปวดไม่ต่างจากเธอ ยิ่งเห็นแววตาหวาดกลัว เขาก็ยิ่งคับแค้นใจ นิโคลัสกระชับผ้าห่มแน่นๆ พร้อมกับโอบกอดโรสริน จากนั้นเขาก็อุ้มเธอขึ้นมา เขามองหน้านิโคติน ก่อนที่จะเตะเข้าไปที่ใบหน้าของนิโคติน จนนิโคตินสลบเหมือดไป จากนั้นก็อุ้มเธอไปขึ้นรถที่จอดรออยู่แล้ว เอาไปส่งโรงพยาบาลสิวะ ไอ้พวกโง่ อีธานเอ่ยกับมาตินที่ตอนนี้วิ่งเข้ามาอย่างสะบักสะบอม เพราะโดนพวกเขาทำร้าย ฉันเจ็บอยู่ แกก็ช่วยฉันหน่อยสิ มาตินเอ่ยขึ้น พร้อมกับค่อยๆหยันกายลุกขึ้น ถึงพวกเขาจะฟาดฟันกัน ก็เพราะคำสั่งของนาย แต่ถ้าไม่ใช่คำสั่งของนาย พวกเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพราะทั้งสี่คนเติบโตมาด้วยกัน จะมาแตกหักก็เพราะต้องทำตามคำสั่งของเจ้านายเท่านั้นเอง เร็วๆ รีบๆ เดี๋ยวนายน้อยก็ตายหรอก ฉันช่วยแกได้แค่นี้ละ ฉันไปก่อนนะ อีธานเอ่ยขึ้น จากนั้นก็เดินออกไป พร้อมกับอีวาน มาตินกดโทรศัพท์เพื่อโทรเรียกรถพยาบาล นิโคลัสเป็นคนโหดร้าย นี่แค่น้ำจิ้มไม่ถึงครึ่งความโหดร้ายที่เขามีด้วยซ้ำ แต่โดนแค่นี้ก็ปางตาย จบตอนที่ ยี่สิบเอ็ด รนหาที่ในนิยายเสียงเรื่องผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ